รวมแลนด์มาร์คจุดถ่ายรูปที่ห้ามพลาดเมื่อมาทริปจิ่วจ้ายโกวหวงหลงเฉิงตูใครที่ชอบถ่ายรูปนะคะ บอกเลยว่าทริปนี้เนี่ยจะได้ถ่ายจนคุ้ม เพราะว่าแลนด์มาร์คที่เราพาไปนะคะ บอกเลยว่ามีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆ อย่างทะเลสาบเตียซีเนี่ยก็ได้ไปถ่ายรูปกับวิวสวยๆ แล้วก็น้องจามารี ถ่ายรูปเช็คอินที่เมืองโบราณซงพาน เมืองเก่าของจีนที่มีชายแดนติดกับทิเบต อุทยานหวงหลงที่บอกเลยว่าได้รูปสวยทั้งขาขึ้นและก็ขาลง อุทยานจิ่วจ้ายโกวไปถ่ายรูปกับทะเลสาบแล้วก็น้ำตกสวยๆ สะพานโบราณฮันซุน ใครมาเฉิงตูเนี่ยต้องแวะมาเช็คอินถ่ายรูปที่นี่ ถ่ายน้องหมีแพนด้าที่ศูนย์อนุรักษ์ แวะปักหมุดที่วัดต้อฉือ และก็เดินต่อไปแชร์รูปที่ถนนไทกู้หลี เพราะมีน้องแพนด้าปีนตึกอยู่ที่นั่น แล้วก็ยังมีจุดเช็คอินถ่ายรูปในเมืองเฉิงตูอีกหลายที่เลย ถ้ามาเที่ยวจิ่วจ้ายโกวกับเรานะคะ บอกเลยได้ยิ้มถ่ายรูปจนแก้มแตก เพราะแต่ละที่นะคะวิวสวยแล้วก็จุดถ่ายรูปเยอะมากๆ แลนด์มาร์คที่เราพาไปบอกเลยถ่ายรูปจนเมมเต็ม